สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมโพลมหาชน Thailand People Chart วันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่กับประเด็นการสำรวจใกล้ตัวแบบพอสมควรนะคะ ก็คือเรื่องของคนไทยกับพฤติกรรมการดูทีวีค่ะ จากผลสำรวจโพลมหาชนโดยนายเอนเตอร์เทนและศูนย์สำรวจความคิดเห็นชั้นนำของประเทศนิด้าโพลซึ่งพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศคือ สามสิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ดูทีวีเฉลี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และกว่าครึ่งนิยมดูข่าวมากที่สุด ตามด้วยละครหนังและซีรีส์ต่างๆ ทั้งไทยและต่างประเทศ รองลงมาคือเกมโชว์และวาไรตี้แต่ดูสารคดีไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และรายการที่สิ้นหวังยิ่งกว่าคือทำแล้วไม่ค่อยมีคนดูก็คือพวกรายการสำหรับเด็ก รายการเกี่ยวกับสุขภาพและรายการธรรมะ สิ่งนี้สะท้อนว่าสังคมไทยไม่ประสบความสำเร็จในการใช้สื่อโทรทัศน์เพื่อประโยชน์ด้านการศึกษาเท่าที่ควรนะคะ แต่กลายเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความบันเทิงให้ผู้ชมเป็นหลัก และเป็นเครื่องมือหารายได้ของผู้ผลิตและเจ้าของสินค้าไปพร้อมๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผลสำรวจของเรายังตอกย้ำว่ากลุ่มคนที่ใช้เวลาอยู่หน้าจอทีวีถึงวันละ สามถึงห้า ชั่วโมงนั้น ส่วนใหญ่เป็นวัยต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี รวมทั้งกลุ่มผู้มีการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และกลุ่มคนโสด คนทุกกลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมการดูทีวีเหมือนกันก็คือ ชอบดูหนังดูละครและซีรีส์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหนังละครซีรีส์ไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะคะ โดยจะดูทีวีตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไปค่ะ จึงไม่แปลกที่หน้าจอโทรทัศน์ส่วนใหญ่ในเมืองไทย โดยเฉพาะช่วง prime time ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีผู้ชมรับชมมากที่สุดในรอบวัน คือตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืน แต่ละช่องเนี่ยจะเน้นความบันเทิงเป็นหลัก แล้วก็จัดมาแน่นๆเลย ทั้งละครภาพยนตร์วาไรตี้และเกมโชว์ แล้วก็ยอมทุ่มงบประมาณการผลิตค่อนข้างสูงถึงสูงมากสำหรับรายการเหล่านี้ เพื่อดึงดูดใจผู้ชมให้มากที่สุด เพราะถ้ามีผู้ชมมากก็หมายถึงเรตติ้งดี แล้วก็จะมีโฆษณามาก ซึ่งก็แปลว่ารายได้ก็จะมากขึ้นด้วยเพราะค่าโฆษณาฟรีทีวีช่วง prime time ตอนนี้นะคะ เฉลี่ยนาทีละ สามแสน ถึง สี่แสน บาทค่ะ ยิ่งถ้าเป็นรายการหรือละครที่มีเรตติ้งผู้ชมสูงมาก ค่าโฆษณาก็จะยิ่งแพงกว่านี้เข้าไปอีก เพราะเจ้าของสินค้ามองว่ายังไงก็คุ้ม ถ้าสินค้าเข้าถึงการรับรู้ของประชาชนจำนวนมาก ช่วง prime time จึงเป็นเหมือนสนามรบที่มีการแข่งขันดุเดือดที่สุดในสมรภูมิโทรทัศน์ทุกวันนี้ค่ะ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่มีทีวีให้เลือกชมหลายสิบช่องอย่างในปัจจุบัน ท่ามกลางการแข่งขันอย่างดุเดือดในวงการทีวีของบ้านเรานี่นะคะ ช่วง prime time เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่มีคุณผู้ชมรับชมสูงสุดก็จริง แต่แป๋วในฐานะของคนทำทีวีบอกเลยนะคะว่า Modern Nine ที วี เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ และ เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ เราไม่ได้เน้นเรตติ้งผู้ชมเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราเน้นคุณภาพและสาระที่คุณผู้ชมจะได้รับตามแนวคิดสร้างสรรค์สังคมอุดมปัญญา คือเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทั้งความบันเทิงสาระและความรู้ในการดูทีวีค่ะ